เราคิดว่าเราจะไปแบบใกล้ๆกรุงเทพเราก็เป็นลานกางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ย
แพะโคตรเยอะ หลบหน่อย
ฟ้าผ่า ฟ้าผ่าแรงมาก ตรงนู้น เฮ้ยวิวตรงนี้โหดจัด โหดจัด ขับลงมาทางเนี้ย แล้วก็มากางตรงนี้เลย วิวยอดเยี่ยมมาก นี่นะครับ ตอนแรกมีแผนไว้ว่าจะไปเที่ยวภูสอยดาวนะครับ วางแผนมาล่วงหน้า โทรไปที่อุทยานนะแล้วแบบต้องเตรียมอะไรบ้าง เดินเท่าไหร่อะไรอย่างงี้นะครับ ก็จองทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว สรุปว่า เมื่อวานนะครับวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะ อยู่ดีๆเอ่อเพจของภูสอยดาวนะครับ เขาก็โพสต์เกี่ยวกับบอกว่าหยุดอุทยานนะวันพรุ่งนี้ <laughs> โคตรตลกเลย คือเราเตรียมของหมดแล้วแหละ แล้วก็เตรียมไปตามแผน แผนคือวันพรุ่งนี้ก็คือวันเนี้ย ตอนเนี้ยเนี่ย แล้วทีเนี้ยเมื่อวานอ่ะ อยู่ดีๆตอนช่วงประมาณเช้าๆมั้ง ในเพจเขาอ่ะบอกว่า เอ่อ มีพายุเข้า หยุดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด จนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ปกตินะครับ ก็คือเนี่ยมันมีพายุเข้าภาคเหนือครับ ช่วงนี้ ก็เขาคงกลัวน้ำป่าครับ ทีนี้ก็หลุดแผนเราไปแล้ว ก็เลยกำลังหาอยู่ว่าจะไปทำอะไรดีนะ เราคิดว่าเราจะไปแบบใกล้ๆกรุงเทพ เราก็เป็นลานกางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ย เรากำลังนั่งไล่อ่านแบบว่าที่เขาเอามาแชร์หน้าเพจอยู่ ก็เห็นเท่าที่ดูวันจันทร์ว่างตลอดเลยนะ จริงๆแล้วนะครับ ที่ไร่ฝนเทียมเนี่ยยังไม่เคยไปเลยนะ ก็ตอนแรกงงกับชื่อว่า เอ้ยทำไมมันแบบชื่อไร่ฝนเทียมอะไรอย่างนี้นะ เจ้าของไร่ชื่อว่าลุงเทียม แล้วก็เขาอะ เอ่อตอนแรกไม่ได้เปิดแบบคนเยอะขนาดนี้ แล้วเหมือนแบบมีมีคนไปรีวิวอะตอนนี้ก็เลยคนแน่นเลยนะ ก็จริงๆอะไปเนี่ยเขาก็ต้องจองคิวนะ แต่ว่าเนื่องจากเราไปวันธรรมดานะ ก็เมื่อคืนเนี่ยเราก็ inbox ไปถามเขา เขาบอกเข้ามาได้เลยอย่างนี้ <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่า เออ ตกลงว่าข้างบนนั้นมันมีคนหรือเปล่าวันนี้นะ ดูจากพยากรณ์อากาศวันนี้แล้วก็ น่าจะมีฝนบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเราก็เตรียมของเตรียมตัวมาเปียกแล้วเหมือนกัน ก็ ถ้าตกก็ตกอ่ะ ก็ต้องกางเต็นท์ทั้งๆที่มันตกแบบนั้นแหละ ลองดูอีกทีนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง พอตาม Google Map มาทางนี้เนี่ยนะมันก็ต้องเลี้ยวเข้าตรงนี้นะ เนี่ย ตรงป้ายสำนักสงฆ์ใช่ป่าวะเมื่อกี้ลองไปอีกทางแล้วนะแบบ มันไม่ขยับเลยอะ หรือมันไม่มีเน็ตวะ นี่นะครับ ตัวเลขอะไรไม่ลดเลยนะ ทางก็แบบลูกลังนะนะ แพะโคตรเยอะ ลบหน่อย ลบลบลบ เมื่อกี้แวะถามตรงนี้มานะ พี่เขาเลี้ยงเลี้ยงแพะหรือเลี้ยงแกะอยู่เนี่ย แล้วเขาบอกว่าเขาลูกนู้นตรงไปเลยตรงอย่างเดียวเอาเชี่ยทางแยก นี่แล้วกันเอาเชี่ยมาทางนี้แหละ เรายังไม่เจอใครเลยนะ ยังไม่แซงใครด้วยแล้วก็ยังไม่สวนมีรถสวนมาด้วยนะ นี่ป้ายแรก ในรอบหลายกิโลนี้นะครับนี่ป้ายไร่ฝนเทียม ก็พอมาถึงอีตรงทางแยกที่เป็นทางลาดยาง ก็ต้องใช้ป้ายอย่างเดียวเลย เนี่ย แม่งยังค้างเลย แต่ว่าน่าจะตรงนี้แหละ ทางก็ก็รถเก๋งก็มาได้อยู่นะแต่ว่าถ้าฝนตกเนี่ยเราว่าตรงนี้น่าจะลื่นอยู่นะเพราะว่ามันเป็นแบบดินแดงแล้วเป็นฝุ่นเยอะอยู่แต่ว่าเดี๋ยวทางที่ขึ้นด้านบนน่ะที่เขาบอกว่าต้องเป็นกระบะถึงจะขึ้นได้อะไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูอีกทีนะว่าเป็นยังไง สัญญาณเน็ตมาแล้วอะ สรุปว่ามาถูกทางนะเหลืออีกสองนาทีถึง เจ็ดร้อยเมตร ก็น่าจะขึ้นไปทางนั้นแหละ วันนี้ไม่มีคนเลยเหรอ มีไหม
ไม่ไม่กลางกันครับวันนี้
ถ้าผมกลางมีคนเดียว
มีผู้หญิงจะมาหรือใครมานี่แหละคนหนึ่งหรือว่าพี่ใช่ไหมที่ทักเพจมา
ใช่มีคนเดียว
ที่ว่าจะกลับแต่เช้ามืดนะ
ใช่
<laughs>
ผมนี่แหละก็อาบน้ำนี้
ใช่ครับ
แล้วกลางตรงไหนก็ได้
เวลาคนเยอะมันไม่พอ <laughs> กลางได้หมดเลยข้างล่างตรง
ใช่ครับ ตรงไหนสวยอะ
นี่ก็บนนี้ก็ได้
ข้างบนนี้ก็ได้
บนนี้จะเห็น
ลม ลมแรงไหม
แรงหมดครับ
หนาวแรงทุกที่
<laughs>
ตอนนี้เราก็เปลี่ยน รองเท้าวิ่งเทรลแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปวิ่งตามถนนตรงแถวนี้นะ ดูว่าจะได้สักกี่กิโลนะ ตอนนี้สักประมาณเท่าไหร่ ห้าโมงครึ่งนะ หกโมงครึ่ง นะสักชั่วโมงนึง อากาศโคตรดี เดี๋ยวมาถึงตรงเนินที่เราเห็นจากรถแล้ว นู่น รถอยู่นู่น เราเห็นว่ามันสูงสูงดีก็เลยเดินเข้ามา ก็ แห้งแล้ง ตรงนั้นก็คือตรงที่เราอยู่ วันนี้เหมือนเราเหมาเหมาลานเลยว่ะ เพราะว่า ไม่มีคนมาเลย <coughs> เฮ้ยวิวตรงนี้โหดจัด โหดจัด ตอนนี้เรา กำลังรอยุงอยู่นะ แม่งสักประมาณ สิบห้าถึงครึ่งชั่วโมงแล้วอะก็ยังยังมีอยู่แต่ว่าน้อยลงเยอะเลยนะ ไม่รู้เพราะว่าที่เราฉีดซอฟเฟลไปหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราอาจจะต้องเริ่มทำอาหาร ฟ้าผ่า ฟ้าผ่าแรงมาก ตรงนู้น แล้วเต็นท์เนี่ยไม่ไหวแน่ ถ้าหนักขนาดนั้นนะ แหละตกก็ตก มีรถตกก็เข้ารถ ไปทำอาหารต่อ นี่คือข้าวของเราวันนี้ ดูเหมือนแม่งจะไหม้ เราต้องรีบทำให้มันไม่ไหม้อะ
ตอนนี้เราจะไป อาบน้ำ
ก็เป็นห้องน้ำครับ
ลองเปิดไหน
มีอะไรด้วย โอเค
อืมเยี่ยมเลย แล้วก็มีแบบ ดาวบนเต็นท์อย่างนี้ ดูแล้วนะ ไม่น่ารอดฝนว่ะ ฝนน่าจะมาชัวร์ๆ เอาแบบเต็นท์นี้ก็ไม่ได้ตอกสมอบกไว้ แล้วก็ถ้ามันตกจริงอะ เราก็ต้องเก็บของขึ้นไปนอนบนรถอะไรเงี้ย
เมื่อคืน นอนโคตรสบาย หมอนเป็นหมอนละ นอนแบบ สบายหัวมากเลย ตอนเนี้ย ก็ ตื่นมาแล้วนะ ตอนหกโมงประมาณ นี่สมองบกตอกไม่ได้นะ เมื่อคืนน่ะ ตอนกลางคืนเราก็เลยต้องลุกตื่นขึ้นมาเอาก้อนหินมาวางไว้ เพราะว่า ลมแรงมากๆเลย ก็ทะเลหมอกก็ไม่มีนะตอนนี้มองไม่เห็นนะครับ แล้วก็ เรากำลัง ถ่ายรูปพระอาทิตย์ ขึ้นอยู่ ซึ่งเราอยู่ต่ำไปนิดนึง แต่ว่าเขาขึ้นมาแล้วนะ ก็ทริปนี้นะครับ จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะมานะ เพราะว่า เอ่อ เราจะไปภูสอยดาวนะ เราจองล่วงหน้าไว้สองเดือนนะ แล้วทีนี้ ก็ เนื่องจากประกาศอุตุนิยมวิทยานะครับ มีฝน ก็คือช่วงเนี้ยภาคเหนือเนี่ยมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะ ทีนี้เขาก็กลัวว่ามันจะมีน้ำป่าไหล เขาก็เลยปิดแม่งเลยครับ คือเขาปิดปุ๊บก็คือวันเนี่ยวันรุ่งขึ้นที่เราจะต้องเดินทางไปภูสอยดาวนี่แหละ ก็เลย แห้วเลย ตอนนี้ก็เลยแบบเออถ้าอย่างนั้น เตรียมคงเตรียมของอะไรไว้หมดแล้วเนี่ยก็ มานอนเต็นท์เล่นละกันก็เลยได้มานอนที่ไร่ฝนเทียมนะ มัน เงียบดีที่ชอบนะแล้วก็ เออ อากาศดีตอนเช้าๆมาเนี่ย ก็จะเห็นพระอาทิตย์ ขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้ามาตอนเย็นจะเห็นพระอาทิตย์ตกแต่จริงๆถ้าเมื่อคืนฝนตกเนี่ยลุงบอกว่าทะเลหมอกเนี่ยเต็มเลยนะคราวนี้ แต่ว่า เราตื่นมาแล้วนะ เราตื่นมาเฝ้ารอพระอาทิตย์ขึ้นกับเฝ้ารอทะเลหมอกนะ ก็ไม่เจอนะครับวันนี้ แล้วก็โชคดีมากเลยที่เมื่อคืนไม่เจอฝนนะเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยลมแรงมากเลยนะแต่ว่าข้างบนเนี่ยมันเป็นสันเขานะลมมันน่าจะแรงๆอย่างนี้อยู่แล้วนะ แต่ว่าแรงแบบ เอาเรื่องอะพื้นเขาที่ค่อนข้างค่อนข้างเป็นดินลูกรังที่มีก้อนกรวดแบบเนี้ยหินมันคมอยู่นะ ดีถ้าถ้ามีอะไรมาลองเต็นท์ก็ดีเหมือนกันส่วนสมอบกเนี่ยก็ นี่เลยนี่น่าจะเป็นสมอบกของคนดื้อนะครับ คือมันแข็งมากดินที่เนี่ยของใครมีสมอบกที่ดีๆจริงๆนะก็คงตอกลงอยู่ครับแต่ถ้าไม่ลง ก็นี่เลยก้อนหิน เมื่อกี้ผมก็ใช้ก้อนหินนะ ก็เอาก้อนหินไปวางสี่มุมเลย แล้วก็เอาของหนักๆอะไรโง่ๆเข้าไปวางในเต็นท์สักอันหนึ่ง แล้วมันก็จะไม่ปลิวนะครับ ยุงกับแมลงที่นี่นี่แบบ หืม สักหกโมงอะสุดตีนอะ เยอะแบบเยอะแบบ คือ เมื่อเย็นเนี่ยแม่งมันคงไม่มีเป้าให้เลือกมากอะเพราะว่าวันนี้มันไม่มีคนกางเต็นท์เลยนะมีผมกางอยู่คนเดียวทั้งลานเลยนะ แต่ว่าสักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะหกโมงถึงหก หกโมงถึงประมาณทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ย ก็ยุงก็ค่อยๆเริ่มลดลงนะครับ บรรยากาศที่เนี่ยตอนกลางคืนแบบโหดจริง โหดแบบ โหดมากเลยอะชอบมากเลย เมื่อคืนตรงนี้มันเป็นไฟหมดเลยอะ เออแล้วมันก็ยังพอเห็นสันเขาอะไรแถวนี้บ้างนะแล้วข้างหลังเป็นแบบเป็นไฟเมืองที่อยู่ข้างล่างอะ แถวๆเนี้ยมีเมฆเป็นฟ้าแลบหน่อยนะแต่ว่าตรงเนี้ยเป็นดาวเปิดหมดเลย ถ้าจะมากางเต็นท์นะ ขับเลยมาหน่อยเนี่ย ขับลงมาทางเนี้ย แล้วก็มากางตรงนี้เลย วิวยอดเยี่ยมมาก โอเค ก็เดี๋ยวจะกลับแล้ว คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วกัน ได้มานอนละคืนนึงของที่เตรียมมาก็ได้ใช้สักทีนะ บ๊ายบาย